คลิปนี้จะอธิบายวิธีการเพิ่มหนี้และลดหนี้ในโปรแกรมบริหารงานทัวร์ Tourist Agent นะคะ ใช้ในกรณีที่ท่านต้องการที่จะ เพิ่มหรือลดหนี้ให้กับเอเย่นต์นะคะ ในฝั่งของลูกหนี้นะคะ ถ้าในฝั่งของลูกหนี้เวลาเราจะเพิ่มหนี้หรือลดหนี้เนี่ยให้ไปเข้าที่เมนูการเงินนะคะ เมนูลูกหนี้นะคะ แล้วก็เลือกว่าต้องการที่จะเพิ่มหนี้หรือว่าลดหนี้นะคะ เพิ่มหนี้ก็คือเป็นการเพิ่มจำนวนเงินนะคะ ในกรณีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เราวางบิลผิดนะคะ หรือว่า เป็นกรณีที่ลูกฝั่งของลูกค้าทำบางอย่างเสียหาย หรือว่า กรณีต่างๆที่จะต้องการทำการเพิ่มจำนวนเงินจากที่เราวางบิลไปนะคะ ก็ให้เข้าที่เมนูเพิ่มหนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นในกรณีของลดหนี้ก็คือเราอาจจะ วางบิลนะคะ โดยจำนวนเงินมันเกินจากความเป็นจริงไปนะคะ หรือว่าเราลดหนี้ในกรณีที่ เราทำอะไรผิดพลาดไปนะคะ ก็สามารถที่จะลดหนี้ให้กับลูกค้าทางฝั่งลูกหนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพิ่มหนี้ก่อนนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่เมนูเพิ่มหนี้นะคะ แต่ว่าสังเกตดูให้ดีนะคะ ว่าเราจะเพิ่มหนี้ฝั่งไหนนะคะ ให้เข้าให้ถูกนะคะ อันนี้เราจะเพิ่มในฝั่งของลูกหนี้นะคะ ส่วนใหญ่ลูกหนี้ก็จะเป็น เอเย่นต์หรือว่าลูกค้าที่มาจองทัวร์กับเรานะคะ โดยที่เราเป็นผู้จัดทัวร์เองนะคะ เป็น tour operator หรือในกรณีที่เราเป็นเอเย่นต์นะคะ แล้วรับทัวร์จาก tour operator มาจำหน่ายต่อ แต่ว่าเราจะมาเพิ่มหนี้ให้กับลูกค้าที่มาจองกับผ่านทางเรานะคะ ก็ให้ใช้เมนูทางฝั่งลูกหนี้นะคะ วิธีการเพิ่มหนี้นะคะ ก็คลิกเข้ามาในเมนูของเพิ่มหนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ กดปุ่มเพิ่มนะคะ ตรงนี้จะมี การแสดงวันที่เพิ่มหนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้ทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยโชว์ข้อมูลของใบเพิ่มหนี้ทั้งหมดที่เคยมีเนี่ย ของวันที่อะไร แล้วก็มาเลือกวันที่ที่เพิ่มหนี้ตรงนี้นะคะ หรือว่าสมมุติว่าเดี๋ยวกด cancel ไปก่อน สมมุติว่าเราต้องการค้นหาว่า ก่อนหน้านี้มีการทำใบเพิ่มหนี้ อะไรไปบ้าง หรือว่าเราต้องการค้นหาเพื่อมาแก้ไข ใบเพิ่มหนี้ที่เคยเพิ่มไปแล้วเนี่ย เราสามารถกดค้นหานะคะ แล้วก็เลือกช่วงวันที่ของใบเพิ่มหนี้ที่เราเคยบันทึกไปแล้ว แล้วก็กดตกลงนะคะ หรือว่าถ้าเรารู้ว่าเป็นวันไหนเราจะเจาะจงเป็นวันเดียวกันก็ได้นะคะ ก็ใส่วันที่เดียวกันทั้งวันที่ในช่องเริ่มวันที่กับวันที่ในช่องถึงวันที่นะคะ แล้วกดตกลงนะคะ ตอนนี้ก็มีการเพิ่มหนี้ไว้1ใบนะคะ เป็นวันที่ 13 เดือน 3 นะคะ ของเอเย่นภูเก็ต Best Agent นะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะ ในสาเหตุที่เพิ่มหนี้ก็คือลูกค้าทำเสื้อชูชีพเสียนะคะเนี่ยเป็นกรณีที่ทางลูกค้าเนี่ยเราจะต้องมีการเพิ่มเงินจากการวางบิลในครั้งแรกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆก็ตามเนี่ย ก็ให้ท่านมาทำใบเพิ่มหนี้นะคะ วิธีการนะคะ สมมุติว่าเราจะทำการเพิ่มหนี้ในวันที่ 27 นะคะ แล้วก็กดเพิ่มนะคะ หลังจากนั้นก็เลือกวันที่ที่จะเพิ่มหนี้นะคะ เลขที่ใบเพิ่มหนี้ระบบจะรันให้อัตโนมัตินะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกข้อมูลของลูกค้าหรือว่าเอเย่นที่เราต้องการที่จะเพิ่มหนี้นะคะ กดปุ่มดอทๆขึ้นมานะคะ ตรงข้อมูลของเอเย่นเนี่ยเราจะต้องทำการเพิ่มให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ที่จะมาทำการเพิ่มใบเพิ่มหนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกรณีที่เราจะมาเพิ่มหนี้ เราก็น่าจะเคยเพิ่มข้อมูลของเอเย่นไปแล้ว เพราะว่าเราจะต้องมีการทำใบจอง แล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องกับเอเย่นไปแล้วนะคะ ถึงจะมาถึงขั้นตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะมีข้อมูลของเอเย่นหรือลูกค้าอยู่แล้วล่ะในฟอร์มนี้นะคะ หลังจากนั้นก็สามารถที่จะค้นหาโดยเลือกได้นะคะว่าจะค้นหาจากเอเย่นทั้งหมดนะคะ หรือจะค้นหาจากเอเย่นที่ทำเครื่องหมายถูกคำว่าใช้งานในข้อมูลหลักเอาไว้นะคะ ก็คือในข้อมูลเอเย่นเองเนี่ยก็จะมีการกำหนดได้ว่าในกรณีที่เอเย่นคนนี้เขาไม่ได้มาใช้บริการกับเราแล้วนะปัจจุบันนะคะ ก็สามารถเอาเครื่องหมายถูกที่คำว่าใช้งานในข้อมูลหลักของเอเย่นออกได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องให้ข้อมูลของเอเย่นนั้นมาแสดงเวลาที่เราจะทำเอกสารต่างๆ เนื่องจากเราไม่ได้ใช้ข้อมูลของเขาแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องให้มาแสดงให้มันปนกันนะคะ ทีนี้เราก็เลือกเฉพาะข้อมูลของเอเย่นที่ใช้งานก็ได้นะคะ ตรงสถานะของบุคคลนะคะ ส่วนช่องคำค้นเราก็สามารถค้นหาข้อมูลของเอเย่นจากชื่อหรือว่ารหัสของเอเย่นได้นะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะค้นหาเอเย่นชื่อและปิดทัวร์อย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกขึ้นมานะคะ ถ้ามีเลขที่อ้างอิงทางฝั่งของเอเย่นหรือว่าลูกค้าเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ข้อมูลอ้างอิงเข้าไปได้นะคะถ้ามีสาเหตุที่เพิ่มหนี้ก็สามารถระบุเข้าไปที่ช่องสาเหตุที่เพิ่มหนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงใบเพิ่มหนี้สามารถเลือกประเภท ของภาษีได้นะคะ ว่าเราคิดลูกค้าแบบไหนนะคะ ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นรูปแบบเดียวกับในใบจองนะคะ ถ้าในใบจองของเราเป็นแบบรวม VAT ก็เลือกเป็น VAT include นะคะ ถ้าใบจองเราเลือกเป็นแบบ แยก VAT ก็เลือกเป็น VAT exclude นะคะ หรือว่าถ้าไม่มี VAT ก็เลือกเป็น no VAT นะคะ เสร็จแล้วก็อัตราภาษีจะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะคะ เป็น 7% นะคะ ยอดเงินเดิมนะคะ สมมุติว่า เราต้องการให้ระบบช่วยคำนวณว่ายอดเงินเดิม ที่เราวางบิลไปเนี่ยผิดไปเท่าไหร่นะคะ ยอดเงินเดิมก็คือสมมุติว่า บิลนั้น 5,000 บาทนะคะ ยอดเงินใหม่เนี่ยจะต้อง จริงๆแล้วมันจะต้องวางบิล 6,000 บาทอย่างเงี้ยนะคะก็แสดงว่ามี ค่าส่วนมูลค่าส่วนต่างเนี่ย 1,000 บาทนะคะ ยอดเพิ่มหนี้ก็จะเป็น 1,070 บาท เนื่องจากจะต้องบวกภาษีมูลค่าเพิ่มแบบแยกแวตเข้าไปอีก 70 บาท เป็น 1,070 บาทนะคะ เวลาออกบิลนะคะ ก็กดเซฟเพื่อบันทึกข้อมูลก่อนนะคะ แล้วก็กดพิมพ์ออกมานะคะ ตัวใบเพิ่มหนี้ก็จะมียอดเงินนะคะ ที่จะทำการเพิ่มหนี้นะคะ ก็คือ 1,000 บาทนะคะ เนี่ยมันจะมีการแสดงข้อมูลด้านล่างว่ามูลค่าตามใบกำกับภาษีเดิมเนี่ย 5,000 บาท มูลค่าที่ถูกต้องเนี่ยคือ 6,000 บาทนะคะ มีผลต่างอยู่ 1,000 บาทนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 70 บาทนะคะ รวมจำนวนเงินทั้งสิ้นที่จะต้องทำการเพิ่มหนี้ก็คือ 1,070 บาทนะคะ เราก็ต้องแนบเอกสารนี้นะคะ ไปพร้อมกับใบวางบิลอันใหม่นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะ ตอนที่พิมพ์เนี่ยสามารถที่จะพิมพ์เป็นเอกสารนะคะ โดยเลือกปุ่ม printer ตรงนี้แล้วก็พิมพ์ออกมานะคะ หรือ จะเซฟเป็น PDF แล้วส่งต่อไปทางอีเมล หรือว่าช่องทางที่ต้องการก็ได้นะคะ ก็กดปุ่ม export to PDF ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง embedded font นะคะ แล้วก็ open after export นะคะ ถ้าเกิดต้องการที่จะเปิดไฟล์ทันทีหลังจากที่ทำการเซฟก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม save นะคะ ก็จะมีไฟล์ใบแจ้งหนี้แสดงขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราลองเพิ่มให้ดู 2 ใบนะคะ ใบเพิ่มหนี้นะคะ เพื่อที่จะดูการแสดงข้อมูลนะคะ สังเกตเห็นว่าเวลาเรา เพิ่มข้อมูลแล้วเนี่ยบิล อาจจะมีหลายๆบิล มันจะโชว์แสดงหมดเลยนะคะ ที่เราบันทึกวันเพิ่มหนี้ในวันที่ 27 เดือน 3 ทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราเลือกวันที่ไหนนะคะ ก็คือถ้าเราเลือกให้แสดงวันที่ 27 เดือน 3 มันก็จะแสดงบิลทั้งหมดที่เป็นใบเพิ่มหนี้นะคะ ที่อยู่ในวันนั้นขึ้นมาทางด้านซ้ายนะคะ พอเราคลิกที่ด้านซ้ายเลือก รหัสใบเพิ่มหนี้ที่ 11 อย่างเงี้ย มันก็ด้านขวาก็จะแสดงข้อมูลใน ใบเพิ่มหนี้ที่ 11 ขึ้นมาให้เราดูนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะลบนะคะ ก็สามารถคลิกที่ใบเพิ่มหนี้ที่ต้องการนะคะ แล้วกดลบได้เลย อาจจะค้นหาขึ้นมาก่อนนะคะ ตามช่วงวันที่นะคะ แล้วก็เลือก ใบเพิ่มหนี้ที่ต้องการลบนะคะ แล้วก็กดลบนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกใบเพิ่มหนี้ที่ต้องการแก้ไข แล้วก็กดแก้ไขขึ้นมานะคะ แก้ไขข้อมูลเสร็จแล้วก็กดเซฟได้เลยนะคะ